โอเคนะครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้เสกรถสวยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาบอกถึงนะครับ อายุน้อยร้อยรอยนะครับกับประสบการณ์นะครับที่มากไปหมดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกซื้อเครื่องก็ตาม รอย ที่ทำพลาดก็ตามนะครับกับ เท้าความเดิมก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปถึงเข้าไปถึงรายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวผมจะขอเช็คก่อนเสียงได้ยินกันครบๆเนาะสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยกับบุคคลที่กำลังมองหาอาชีพ การขัดรถนะครับที่จริงอ่ะเหมาะกับน้องๆมากๆคือจะบอกว่าอาชีพการขัดรถเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอายุเยอะแล้วนะ จะบอกจะบอกไว้ก่อนว่าก่อนที่จะมาขัดได้ขนาดนี้เมื่อก่อนอ่ะอาจจะต้องใช้เครื่องมือที่ต้องใช้ความระมัดระวังและก็ประสบการณ์ในการทำงานค่อนข้างสูงแต่เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับทำให้เราอ่ะ สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ได้เพียงแต่น้องๆหนูๆนะฮะอายุเยอะหน่อยสามารถยกเครื่องได้ประมาณ สองถึงสาม โลได้เนี่ยแม่บ้านก็สามารถทำได้นะ แม่บ้านก็สามารถทำได้นะครับ อ่าอันไหนได้ยินบอกได้ยินนะครับ อ่าช่อง อาร์ พี เอ็ม ได้ยินนะครับช่องมิกกี้ได้ยินหรือเปล่านะครับถ้าใครดูมิกกี้อยู่นะรบกวนอ่าคอมเมนต์ให้มิกกี้รู้หน่อยว่ามิกกี้ได้ยินนะครับ ของช่องของช่อง อาร์ พี เอ็ม ได้ยินนะครับ วันนี้ทำสองช่องพร้อมกันเลยนะเพื่อประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมอง มองแล้วมีคำถามเข้ากันเข้ากันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะกับว่า อยากจะเริ่มเป็น detailing เลยหลังๆไม่ค่อยถามแล้วเริ่ม car care เรื่องปกติแล้ว car care ผมก็ไม่ค่อยได้สอนแล้วว่าจะต้องสอนแบบไหนแต่ว่าในเรื่องของการทำ car care เนี่ย ผมให้ฟรีอยู่แล้วนะครับคือใครอยากรู้เรื่อง car care มาถามได้ว่าจะเริ่มอะไรยังไงแต่ว่าในส่วนในส่วนที่สำคัญที่สุดเลยมีคนถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะว่าคำถามว่า เราอยากจะใช้เครื่องขัด จะเลือกซื้อเครื่องขัดแบบไหนดีนะครับการเลือกซื้อเครื่องขัดเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าหนึ่งเครื่องขัดมันก็ไม่ใช่ราคาถูกเพราะว่าแล้วแล้วทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องมีพร้อมกันห้าหกตัวเหมือนผมผมก็ไม่ได้มีพร้อมกันห้าหกตัวนะฮะเครื่องขัดเครื่องแรกนะครับของผมเนี่ย จะบอกว่าเดี๋ยวขอเล่า ความเดิมให้ฟังก่อนนะครับในขณะที่ ผมเริ่มขัดเมื่อประมาณสิบสองปีที่แล้วสิ่งสิ่งหนึ่งที่รู้เลยก็คือเครื่องขัดต้องซื้อแบบนี้ นี่ครับ ยังเดอะเลยนะฮะรู้สึกจะเป็นเครื่อง เหมือนจะเป็นเครื่องแรกของร้านนี่คือเครื่องที่สองเครื่องแรกพังไปแล้วนะครับเครื่องที่สองของร้านนะครับเครื่องนี้นะฮะเขาเรียกว่าเครื่องมากิต้าแบบเอ่อโรตารี่แล้วก็เป็นขนแกะด้วย ทีเดียวจบเลย มีอะไรหรือเปล่าครับเอ่อ
เปิดเสียงตรงไหนนะ
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
เปิดเสียงตรงไหนเสียงมันเบานิดนึงตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้
อ่าเปิดเสียงของของ กล้องอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมปุ่มปุ่มนี้ป่ะเปิดเสียง
ไม่แน่ใจไม่รู้ ลองดู ได้ยินไหมไม่ได้ยินหรอ
โอเค
อืม เอ่อในช่องมิคกี้เสกรถสวยอ่ะผมอยากได้ยินว่าทุกคนได้ยินชัดแจ๋วไหมครับถ้าได้ยินชัดแจ๋วบอกชัดแจ๋วนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อทาง นะผมขอฟังก่อน โอเคได้ยินเนาะ โอเคได้ยินนะได้ยินทุกคนนะผมว่าโอเคเลยแหละใช้ได้ชัดเจนเริ่มกันต่อเลยก่อนอื่นเท้าความเดิมนะฮะเมื่อก่อนใช้เครื่องลักษณะอย่างนี้เครื่องลักษณะอย่างนี้คือเครื่องโรตารี่เครื่องโรตารี่แบบสามเหลี่ยมการขัดสมัยก่อนก็คือมีเครื่องนี้เครื่องเดียวก็สามารถเปิดร้าน car care ร้านขัดสีได้แล้วมันคือขนแกะนะครับก็อำนาจการขัดก็ค่อนข้างดีเลยแหละ ใช้มาสักพักหนึ่งใช้มาจนเซียนเลยใช้มาจนเออเขาเรียกว่าขัดแล้วจนไม่มีรอยแล้วแต่ การการใช้ขนแกะเนี่ยมันทำให้เกิดรอย swirl รอย swirl หรือรอยอ่า spider web ไอ้ swirl รอบๆคันเห็นเวลาเห็นไปกับไปมองรถสีดำบนท้องถนนที่มันติดกับแสงพระอาทิตย์เนี่ยมันจะเห็นเป็นวิววิวอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้เนี่ยมันทำให้เกิดรอยนะครับแต่ถ้าจะไม่ให้เกิดรอยต้องใช้ฟองน้ำอย่างนี้ ต้องใช้ฟองน้ำขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ข้อยังเกิดรอยแล้วก็ยังมีความเสี่ยงด้วยนะครับการขัดการขัด โรตารี่พวกนี้จะต้องอ่าจะต้องจะต้องเต็มหน้านะ บางคนเห็นชอบขัดแบบเอียงๆนะฮะขัดเอียงๆโอเคมันกินก็จริงแต่มันเกิดความเสี่ยงเพราะว่า อันนี้อธิบายฟิสิกส์ให้ฟังนะครับฟิสิกส์นี่คือเวลามันหมุนเนี่ยพลังงานมันเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสัมผัสหน้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เฉลี่ยอยู่ทั้งหมดหน้าเฉลี่ยทั้งหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอียงเอียงเสร็จตรงนี้จะสัมผัสแค่ แค่พื้นผิวรถแต่พลังงานยังคงอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นความร้อนที่เกิดขึ้นตรงนี้จะมีมากกว่านะเพราะนั้นการขัดรถนะฮะจะต้องเต็มหน้านะครับสำหรับรถเครื่องเครื่องโรตารี่พวกนี้นะซึ่งจะบอกว่าต้องฝึกฝนแล้วก็มีความเสี่ยงด้วยก็จะบอกว่าสามารถฝึกได้แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายกว่านั้นนะครับอ่ะไม่สมัยหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวเมื่อสักครู่นี้คือปรับปรับแรงไม่ได้กดทีติดชึ่งเลย แต่ว่าปรับค่าได้ปรับแรงได้ปรับแรงหมุนได้มีแรงถึงหกระดับนะครับก็เท่าที่ แรง ก็ต้องตรงหน้าเหมือนกันแล้วเวลาเจอเจอหน้าสัมผัสที่แบบเป็นรอยเงี้ยมันจะสะบัดตอนที่สะบัดเนี่ยมันจะเป็นรอยเลยนะ บางคนเขาเรียกว่าไหม้ตอนสะบัดก็ซึ่งนะครับก็ต้องฝึกฝนเช่นกันนะครับกับเครื่อง โรตารี่ อ่ามากิต้าตัวปรับค่าได้อย่างนี้ ส่วน สมัยนี้ก็จะมีมาจะบอกก่อนอันเนี้ย ผมใช้มาจนสักพักหนึ่งใช้จนเก่งเลยแต่ปัญหาที่เกิดก็คือว่ามันทำให้เกิดรอยมันทำให้เกิดรอยไหม้ บนรถของลูกค้านะครับ การเกิดความผิดพลาดอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้ หนึ่งเสียกำลังใจมากๆเลยเสียความรู้สึกสุดๆเลยทั้งตัวเราเองทั้งลูกค้าด้วยนะครับเราจะไม่ผิดพลาดกับงานของลูกค้า ซึ่งมันทำให้หลายๆคนกลัวกลัวในการขัดมากๆเลยว่าเราจะเริ่มยังไงดีเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องเริ่มด้วยอย่างนี้ก็ต้องฝึกกับรถบ้านตัวเองไม่ว่าจะเป็นรถคุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อนทั้งหลายไม้ฝึกแต่สมัยนี้นะครับรถคันหนึ่งแทนที่จะฝึกแล้วมันจะได้เงินมันจะได้มันจะได้วิชามันต้องไปเสียตังค์ให้กับการทำสีใหม่อีก นะฮะ จะมีเฟลกด้วยมีโรตา ไปร้อยสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับซึ่งลูเปนเนี่ยก็ ตั้งแต่มีเขามาเนี่ยก็คือทำให้ หนึ่งสำหรับเครื่อง ดี เอ เนี่ยแม่บ้านก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับเพียงแค่คุณถือเครื่องได้นะคุณสามารถถือเครื่องได้คุณก็สามารถทำงานได้เลยมันไม่มีความเสี่ยงไม่มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ใครก็แล้วแต่ผมกล้าบอกกล้าบอกได้เลยว่าคนที่จะมาทำงานที่ เครื่องนี้ น่าจะน่าจะเยอะมากเลยสามสิบคนได้มั้งทุกคนสามารถขัดรถได้หมด โดยเครื่องนี้แต่ว่าถามว่า เครื่องโรตารี่เนี่ยเราสามารถกลับไปขัดไปฝึกได้อีกไหมได้แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราจะลดความเสี่ยงเราใช้ ดี เอ ก่อนเราใช้ ดี เอ ในการทำงานก่อนเพื่อให้งานงานออกมาได้ดีแล้วเราก็ฝึกจากเครื่อง ดี เอ เราจะรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนแรงตึงมือนะครับเราค่อยไปฝึกกับโลโลโรตารี่ตอนหลังก็ได้นะครับและที่สำคัญนะตอนนี้นะครับถ้าอยากจะข้ามไปโรตารี่เลยมีเครื่องที่เอ่อเขาเรียกว่าไฮบริด เมื่อกี้พูดไปแล้วสองเครื่องใช่ไหมเครื่องแรกก็คือโรตารี่เครื่องที่สองคือ ดี เอ ในสมัยใหม่มาสมัยถัดมามีเครื่องที่ ทุ่นเร็วทุ่นระยะเวลาแล้วก็ทำให้งานออกมาได้เร็วมากขึ้นอีกมีอัตราการกินเทียบเท่ากับโรตารี่แต่ว่าไม่ไม่ไม่รุนแรงเท่านะครับเพราะว่าบางทีอ่ะ ดี เอ ก็ไม่สามารถ กำจัดได้ทุกรอยจะต้องใช้โรตารี่ในการกำจัดด้วยนะครับเพราะว่า ดี เอ มีอำนาจ อยู่กับฟองน้ำเรื่อง ครับความเร็วรอบ เครื่องโรตารี่ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สามสี่ พัน นะครับตัวใหญ่เข้ามาหน่อยในในตอนนั้นอยู่ประมาณ เจ็ดแปดเก้าพัน นะครับ เจ็ดแปดเก้าพัน ขึ้นอยู่กับร้านค้า มาเจอ ดี เอ ในสมัยนั้นเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยตัวหนึ่งอยู่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับตัวเนี้ย สองหมื่น กว่าบาท เป็นใครใครก็คิด ว่ามันทำไมมันต้องราคาแตกต่างขนาดนั้น แต่ได้แต่ถ้าได้ใช้คุณจะรู้เลยว่าเอ้ยความเสี่ยงมันไม่มีนะครับแล้วก็ เด็กสามารถขัดได้เด็กคนไหนที่สามารถถือเครื่องได้แล้วอะสักอายุสักสิบห้าถึงสิบหกปีเนี่ยคุณคุณจับเครื่องได้แล้วเนี่ยคุณสามารถขัดรถได้เลยนะ แต่ต้องมีเทคนิคเล็กน้อยซึ่งไม่ยากครับถ้าคุณมีเครื่องอยู่ในมือแล้วคือง่ายมากแต่ถ้าคุณมีโรตารี่อยู่ในมือเนี่ยอันตรายมากๆนะครับกับใครที่หลายๆคนที่กำลังสนใจอยู่นะเรื่องของการขัดเนี่ยผมให้ความรู้เต็มที่ตอนนี้ หลายๆคนกำลัง ลังเลสงสัยว่าเราจะซื้อเครื่องแบบไหนดีอ่ะเมื่อสักครู่นี้ผมพูดไปแล้วสอง สองเครื่องนะโรตารี่กับ ดี เอ นะครับเครื่องที่สอง มันยุคนี้มันจะมีตัวไฮบริดนะครับซึ่งสามารถเป็นทั้งโรตารี่กับ ดี เอ ผสมได้เลยผมผมพูดของมากิต้าก่อนนะมากิต้าเนี่ยอ่ะเพิ่งออกมาเลยไม่นานนี้มั้งประมาณหลายปีแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องไฮบริดนะผมเรียกว่าไฮบริดแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นทั้งโรตารี่และ ดี เอ นี่ มันมี ดี เอ มันดีมันมี ดี เอ ก่อนก็คือสั่นปกตินะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเปิดได้ปะวะ อ่า มันจะเป็น มันก็เดินแบบ ดี เอ แต่ถ้าเราหมุนเราหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะเดินแบบโรตารี่ผสม ดี เอ เลย นะครับก็คือลดแรงลดมันเดินเหมือนโรตารี่แต่ว่าความสั่นยังคงสั่นอยู่ทำให้อ่าอัตราการกินเนื้อเนี่ยมีมากขึ้นแต่ก็มีความเสี่ยงที่น้อยกว่าโรตารี่นะครับแล้วก็ความร้อนเกิดสะสมน้อยกว่านะครับทำให้เวลาในการขัดก็ย่นระยะเวลาลง ราคาประมาณ เก้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นอยู่กับเวลานั้นตอนนี้ไม่รู้กี่ตังค์แล้วนะครึ่งผมว่าก็เหมาะสมแล้วก็ใช้งานง่าย แปดเก้าพันแปด ถึงจนถึงหมื่นหนึ่งนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อน เก้าพัน บาทจนถึงหมื่นหนึ่งสำหรับเครื่องนี้ ดีแล้วก็น้ำหนักน้ำหนักหนักอยู่นะตัวนี้ประมาณสองโลครึ่งมั้งสองโลครึ่งนะกับลูเปสลูเปสก็มีออกมาเช่นกันอันนี้เรียกผมเรียกว่ามิวนะฮะมิวหรือตัว เก้าพัน นี่ L แอล เค เก้าร้อย อี นะฮะ แอล เค เก้าร้อย อี ตัวนี้เป็นตัวที่เอ่อเร่งอัตราเร่งได้ แล้วดูเดินเด็มันเดินอย่างนี้อย่างเดียวไม่ไม่มีปรับรอบนะครับไม่มีปรับให้เป็น ดี เอ ไม่มีปรับให้เป็นโรตารี่แต่มันเป็น ดี เอ ผสมโรตารี่ในตัวอยู่แล้วซึ่ง อัตราความเสี่ยงก็น้อยกว่าโรตารี่แต่อัตราการกินมากกว่า ดี เอ นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เป็นตัวเลือกสำหรับใครที่ อยากจะฝึกนะ และและสามารถเก็บงานได้เลยก็ มีตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทวันนี้ สองหมื่น กว่าบาทกับ เก้าพัน กว่าบาทนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างคิดเลยเนาะ โอเคนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ การฝึกฝนในสมัยนี้ มันง่ายมากก็ถ้ามีเทคโนโลยี มาขนาดนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่านะครับใครที่สนใจกับเรื่องของการขัดสีรถเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราจะต้องเจอแต่โรตารี่นะครับเอ่อ มาต้องมาฝึกฝนต้องมาระวังต้องมาเหงื่อแตกทุกครั้งเวลาขัดรถเครื่องก็โคตรหนักเลยนะเครื่องมากิต้าเนี่ย เครื่องเก่าๆเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยสองตัวแรกเนี่ยสองตัวแรกที่ผมแนะนำมาเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำนะเนี่ยผมยกทีนึงกรามเกิมขึ้นเลยสองตัวเนี้ยไม่แนะนำแล้วนะไม่แนะนำแล้วนะเพราะว่าอ่ามันอันตรายถ้าจะทำอ่าซื้อตัวนี้เลยง่ายนะครับหรือฝึกตัวนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครอยากจะมาทางสายลูเปสอันนี้ลูเปสก็คือเป็นสายของ detailing โดยเฉพาะ นิสัยของเครื่องสองเครื่องนี้ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นฝั่งญี่ปุ่น ฝั่งญี่ปุ่นนะครับแต่เริ่มผลิตเริ่มผลิตจีนแล้วก็มีแต่ว่าทั้งสามเครื่องนี้ญี่ปุ่นหมดเลย แต่นิสัยเหมือนกันนิสัยของมันคือ เขาออกแบบมาให้มีกำลัง เวลากดทีไฟกระชากเลยนะครับแต่ส่วนของรูเปสรูเปสเนี่ยเวลาสตาร์ททีนึงเนี่ยเขาไม่ได้เดินแรงเหมือนกับมากิต้านะครับเขาจะค่อยๆเดินหมุน รวมถึงนี่ก็คือนี่ก็คือโรตารี่ของมากิต้าอันนี้เป็นรุ่นเก่านะอันนั้นเป็นรุ่นตอนนั้นประมาณ แปดพัน บาทไม่แพงมากแต่ตอนนี้โรตารี่ของรูเปสไม่ถูกนะครับอยู่ที่เครื่องละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเมื่อก่อนไอตอนที่ผมซื้อ สิบห้า อี เนี่ยอันนี้คือเรื่องเครื่อง สิบห้า อี Mark แรก คือ สิบห้า อี Mark แรกเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับซึ่งจะบอกว่าตอนนั้นซื้อที่สี่เครื่องหน้ามืดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้จะบอกเลยเป็นข่าวดีสำหรับ คนยุคใหม่นะครับซึ่งได้เครื่องในราคาที่ค่อนข้างถูกมากเลยตอนนี้อยู่เหลืออยู่เครื่องละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับตัวเนี้ย หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัว Mark วันนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตอนนี้มันมีตอนนี้สาม Mark แล้วนะครับที่ร้านผมจะมีทั้งหมดสาม Mark เลย Mark หนึ่ง Mark หนึ่งมีสองตัวกลับไปหาหมอตัวหนึ่งนะฮะ Mark สองเพิ่งกลับไปหาหมอเหมือนกันแล้วก็มี Mark สามซึ่งตอนนี้ Mark สองไม่มีขายแล้วจะเป็นแค่ Mark หนึ่งแล้วก็ Mark สาม Mark สามอยู่ตัวละ สองหมื่นสองพัน ผมจำไม่ผิดนะผมผมผมจดราคาไว้ ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ อ่าแต่ว่าตอนนี้เขาลดราคาก็เหลืออยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่ Mark หนึ่งนะครับใช้งานได้เหมือนกันแล้วก็อัตราการใช้งานค่อนข้างดีเลยการขัดนวลแน่นอนใครที่อยากจะมาสายลูเปสเลยก็แนะนำตัว มากิต้าตัวไอ้ไม่ใช่มากิต้าลูเปส สิบห้า อี Mark แรกเนี่ยรับรอง จบ คือมันสามารถขัดรถได้ที่บ้านโดยที่เราไม่มีความเสี่ยงคือถ้าเทียบกับตัวนี้อ่ะนี่ก็ประมาณหมื่นหมื่นนิดๆละ ประมาณหมื่นประมาณหมื่นห้าร้อยถึงหมื่นหนึ่งอ่ะอันนี้หมื่นสองลูเปสหมื่นสองมากิต้าหมื่นนิดๆนะครับ กับถ้าจะฝึก ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะไป ตัวนี้ คุณได้ประสบการณ์แน่นอนจะบอกว่าราคามันแพงไหมผมว่าไม่แพงสำหรับเด็กสมัยนี้นะเพราะว่า มอเตอร์ไซค์ป๊อปคันหนึ่งหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปด เพราะผมเพิ่งขายไปผมรู้ ราคามอเตอร์ไซค์ป๊อปที่บ้านคันหนึ่งประมาณหกหมื่นเจ็ดแปดไม่ต้องพูดถึงมอเตอร์ไซค์หรอกสเก็ตบอร์ดอันนึงอ่ะสองหมื่นกว่าบาท เรื่องเล็กเลยอันนี้ทำมาหากินได้นะครับสำหรับเด็กยุคใหม่ที่สนใจในการขัดสีรถนะครับ อันนี้ช่วยได้คือหลายๆคนถามมาว่าแล้วเราจะเลือกเบอร์ไหนเพราะว่าเบอร์ในการขัดเวลาเดินเข้าไปในตลาดเนี่ย มีตั้งแต่หน้าแป้นสามนิ้วห้านิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้ว เต็มไปหมดเลย ผมให้เลือกห้านิ้วนะครับเพราะว่าห้านิ้วเนี่ยหนึ่งระยะวงมันไม่กว้างมากนะครับก็ ฝึกได้แล้วก็ ฟองน้ำมีขายทั่วไปตามท้องตลาดค่อนข้างเยอะและหลายยี่ห้อมากๆถ้าไม่สะดวกซื้อยี่ห้ออื่นก็ลองซื้อยี่ห้อลูเปสดูก่อนตัวหนึ่งก็ประมาณหกร้อยบาทไม่เกินหกร้อยบาทฟองน้ำมันหนึ่งอ่ะหกร้อยบาทน้ำยาขัดก็มีให้เลือกน้ำยาให้ขัดน้ำยาขัดจะมีแค่สองสีมีมีสองเบอร์เบอร์หยาบกับเบอร์ละเอียดนะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยเจาะลึกเข้าไปอีกแล้วกันอันนี้ก็คือจะบอกว่าเท้าความเดิมก่อนว่าก่อนที่มันจะเป็นจะมาเป็น อ่ามิกกี้เสกรถสวยเนี่ย อายุน้อยร้อยลอยเนี่ยครับก็ผ่านอะไรมาผ่านการพลาดมาเยอะนะครับก่อนที่เราจะมาซื้อเครื่องอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่า มีตังค์ แล้วต้องต้องซื้อเลยนะไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวกับการมีเงินแต่ผมเลือกที่จะเลือกลดความเสี่ยงให้มันใกล้ศูนย์ที่สุดนะครับทุกๆเครื่องมืออ่าต้องใช้ด้วยความรู้ความเข้าใจ <coughs> แต่เครื่องมือสมัยใหม่ ออกแบบมาให้ทุกคนสามารถใช้งานได้แม้กระทั่งแม่บ้าน จะบอกว่าแม่บ้านคนไหนอยากขัดรถนะผมสอนให้ฟรีเลยนะครับ เพื่อจะได้พิสูจน์ว่าคุณทำได้จริงๆกับเครื่องพวกนี้นะครับ เครื่องตัวละหมื่นสองอ่ะน้ำยาขัดลงขัดรถรวมกันผมว่างานนี้ไม่เกินหมื่นสี่หมื่นห้าอ่ะ คุณสามารถขัดรถได้ทั้งหมู่บ้านเลยถ้าคุณสามารถทำได้ทันนะแล้วก็ทำได้มีประสิทธิภาพด้วยเรื่องจากเครื่องก็ตามไม่ว่าจะซื้อเครื่องตัว สิบห้า อี หรือว่าจะเป็นตัว เอ ก็อันนี้ตัวกระเพาะนะครับอ่า พี โอ ห้าพัน ซี พี โอ ห้าพัน ซี ลองไปหาดูในท้องตลาดนะมากิต้า พี โอ ห้าพัน ซี ตัวนี้ก็น่าสนใจลองไปหาดูนะครับวันนี้ให้วันนี้ให้ให้ความรู้กันเต็มที่นะครับกับ วิธีการเลือกหลายๆคนถามว่าจะเลือกแบบไหนผมแนะนำนะฮะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยยังมีอีกเยอะนะ ที่ทางหลังผมเนี่ยก็คือมีตั้งแต่เบอร์เล็ก เบอร์เล็กนะเบอร์สามนิ้วนะครับอ่าห้านิ้วแบบรอบจัดห้านิ้วแบบรอบเบานะฮะแล้วก็มาเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วแล้วก็มาเป็นมิลแล้วก็มีโรตารี่นะครับส่วนทางฝั่งมากิต้าเนี่ยก็จะมีโรตารี่แล้วก็มีอ่าตัวนี้ที่มาใหม่ที่สุดก็คือตัว พี โอ ห้าพัน ซี แล้วก็ราคาก็ไม่สูงเกินไปทำงานได้ง่ายน้ำหนักสองตัวนี้ ตัวนี้หนักกว่านิดนึงตัวนี้หนักกว่านิดนึงนะก็ที่ ที่สนใจอาชีพนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ยากไม่ยากแล้วนะครับแล้วก็ในในการเลือกซื้อเครื่องนะก็เลือกซื้อเครื่องก่อนแต่ถ้าใคร เห็นว่ามีเครื่องที่บ้านอยู่แต่ราคาอะไรนะ เบอร์เล็กเบอร์เล็ก เทคโนโลยีใหม่เรื่องของการเรื่องของฟองน้ำขัดเรื่องของน้ำยาขัดเขามีให้พร้อมนะครับผมก็เลยเลือกในเรื่องของลูเปสมาใช้เพราะว่าเรื่องของความ ความสามารถในการขัดสีรถเขาออกแบบมาแล้วเขาก็วิจัยมาอย่าง อย่างยาวนานนะครับลูเปสนี่เป็นอยู่ในสายการขัดตั้งแต่สมัยลัมโบกินี่อ่าเฟอร์รารี่เขาก็เครื่องเขาออกมาตั้งแต่จากประเทศอิตาลีนะครับก็ ชัดเจนนะครับอิตาลีคงไม่ได้เอาไม่ได้เอามากิต้าไปใช้แน่นอนนะครับแต่มากิต้าเนี่ยหลังๆเทคโนโลยีเขาก็ดีขึ้นนะครับซึ่งทำให้งาน detailing ของเราอ่ะง่ายขึ้นผมแนะนำตัวนี้ไปหลายร้านแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีงบประมาณในการซื้อเครื่องลูเปสนะครับแต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้ลูเปสคุณก็ซื้อได้แล้วไงเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยลูเปสตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาท ราคาเต็มตอนนี้ลดมาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เองนะ ถูกมากใครอยากจะซื้อติดต่อทางผมก็ได้หรือว่าติดต่อ ลูเปสไทยแลนด์เลยก็ได้นะครับส่วนเครื่องอื่นๆเนี่ยอันนี้เขายังไม่ลดราคา ตัวอื่นเขายังไม่ลดราคานะตัวตัวนี้ยังยังโอเคเลยคือ สิบห้า E เอส เนี่ยนะครับตัวนี้ดีมากนะครับผมใช้ผมใช้มาเนี่ย ได้ค่าตัวเขาเกินไปแล้วอ่ะคือ จะบอกว่าถ้าน้องหนูคนไหนหรือว่าน้องๆคนไหนที่สนใจในการขัดรถนะครับ ผมพร้อมสอนเลยคนไหนที่อายุไม่เกินยี่สิบปีผมสอนให้ฟรีนะครับใครที่อยากจะมีอาชีพนะช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่นะครับเพียงแค่คุณนะฝึกกับรถคุณพ่อคุณแม่คุณก่อนเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนข้างๆบ้านคุณเขาก็จะเห็นคุณเองยิ่งสมัยนี้นะครับใครที่ทำงานเนี่ยผู้ใหญ่เขาจะให้ความอ่าความสนับสนุนอยู่แล้วผมก็ได้โอกาสนั้นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับซึ่งคุณแม่ถามมาก่อนว่า เห็นล้างรถทีวันละห้าคันบอกเปิดร้าน car care เลยไหมไม่รู้ว่าประชดหรือว่าสนับสนุนแต่ผมบอกเลยว่าผมรับผมอยากทำ และผมก็ได้ทำแต่ตอนนี้ถ้าคุณอยากทำคุณทำเองที่บ้านผมเห็นหลายคนนะอย่างคุณเดมั้งคุณเดคุณเด ก็ขัดรถที่บ้านนะครับแล้วก็เป็นมือปืนให้กับร้านหลายร้านด้วยผมเห็นแล้วผมชื่นชมมากๆเลยเพราะว่าโอกาสหาได้ทุกๆช่องอากาศเลยโอกาสหาได้ทุกๆในอากาศทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าคุณจะรับโอกาสนั้นไว้ไหมนะฮะเพราะว่าในส่วนของการขัดสีรถยังเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ยังคงต้องใช้กันตลอดไป รถคุณยังต้องเป็นรอยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า เครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้ ไม่ได้มีกันมากเกินไปหรอกนะครับคุณสังเกตไหมสว่านตัวหนึ่ง คุณก็มีไว้ในบ้านคุณไม่ได้เจาะบ้านทุกวันคุณก็มีไว้ในบ้านแต่รถคุณนะขับทุกวันมันต้องเกิดรอยแน่นอนแต่ถ้าคนคนหนึ่งในบ้านขัดรถเป็น มันจะมีประโยชน์มากๆเลยอย่างน้อยคุณก็ได้ฝึกกับรถตัวเองนะครับจับตัวนี้มาไม่มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็รถเงางามเลย จนเพื่อนบ้านเห็นเพื่อนบ้านเห็นเขาก็อยากจะมาขัดกับคุณก็ถามว่าขัดเท่าไหร่อันนี้คุณตั้งราคาเอาเองเลยเพื่อว่าว่าความฝึกของคุณแต่ว่าที่ร้านผมคันนึงก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าขัดกับเราก็บอกกันเลยเราบอกไปเลยว่าช่วงแรกๆนะผมฝึกนะแต่ว่าความเสี่ยงไม่มีแน่นอนเพราะว่าอาจารย์มิกกี้บอกมา ถ้าเรียนกับผมแล้วหรือว่าผมสอนไปแล้วทำตามที่ผมบอกนะ อุบัติเหตุในการขัดรถจะไม่มีทางเกิดขึ้นผมกล้า confirm นะครับกับเครื่องขัดอันอ่าลูเปสนี่นะแต่ถ้ามากีตาร์นี้อันนี้เสี่ยงนิดนึงอันนี้เสี่ยงนิดนึงแต่ถ้าเป็นโรตารี่ผมยังไม่สอนเพราะว่าโรตารี่มันมีความเสี่ยงผมก็ไม่อยากสอนนะครับอะไรที่ไม่มีความเสี่ยงผมสอนแล้วมาบอกไว้เลยว่าทางลัดในการเป็นช่างขัดนะครับสมัยนี้นะอายุไม่ต้องเยอะประสบการณ์ไม่ต้องมากเพียงแค่คุณต้องเริ่มก่อนนะครับว่าคุณอยากขัดรถจริงจังหรือเปล่านะครับกับงานขัดรถเนี่ยจะบอกเลยว่าไม่ได้อยู่ที่ร้านใหญ่โตไม่ได้อยู่ที่ connection เยอะมันอยู่ที่ความตั้งใจของช่างคนนั้นเพราะว่าหลายๆคนจะรู้เลยว่าการมีร้านใหญ่โตหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเขาก็ไม่มาขัดเองแต่ผมมาขัดเองนะแต่ผมมันเป็นคนขัดรถเองนะขัดรถเองจนสอนทุกๆคนให้มาขัดรถได้แล้วเราก็ไปหาเครื่องมือเครื่องไม้ที่มันจะช่วยให้ เราทุ่นแรงทุ่น ลดความน่ากลัวในการขัดนะครับผมเลยบอกอทีมงานหรือว่า ลูกศิษย์ทุกคนว่าการขัดรถแล้วนอนหลับฝันดีมันเป็นยังไงนะครับการเคลือบแก้วแล้วลูกค้ากลับมามี feedback กลับมาดีๆมันเป็นยังไงอันนี้ เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่ช่วยให้เราทำมาหากินหรือว่าช่วยเราฝึก ได้เลย เปรียบเสมือนเครื่องมือทางการแพทย์อันหนึ่ง เขาไม่มีตัวนี้เขาก็ไม่สามารถทำได้เราไม่มีไม่มีเขาเราก็ไม่สามารถทำได้ <coughs> ถ้าจะเริ่ม ผมแนะนำให้เริ่มตัวตัวนี้ก่อนก็คือตัวลูเปส สิบห้า อี มาร์ค มาร์คแรกนี่แหละไม่แพงแล้วก็ฟองน้ำมีให้เลือกเยอะมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับใคร ที่อยากจะมาฝึก ผมยินดีสอนได้เต็มที่คนไหนที่อายุไม่เยอะนะครับอายุไม่เกินยี่สิบปีนะก็ผมสอนให้ฟรีเลยนะครับใครที่จะมาประกอบประกอบอาชีพนะ สนใจทำได้เลยผมยินดีช่วยผมเห็นแล้วผมเห็นเหมือนตัวเองนะครับเพราะว่าอาชีพแบบนี้ถามว่าจะมีโอกาสได้มาแตะต้อง กันมากขนาดไหนผมอันนี้ผมไม่รู้ครับแต่ว่าในสมัยนี้นะครับใครก็อยากจะมาช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับหรือว่าอย่างน้อยนะครับช่วย ช่วยให้เขาเห็นว่าเรามีความตั้งใจในการทำงานนะครับอย่างน้อยนะผมเห็นหลายๆคนลูกศิษย์ผมหลายๆคนนะครับมาเรียนเลยมาเรียนตั้งใจมาขัดรถเลยถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่ได้เปิด แต่เขารักในอาชีพของเขารักในความชอบของเขาเต็มที่เต็มหัวใจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะฝึกแบ่งเบา ภาระคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอยากจะมีอาชีพ ในช่วงนี้เลยทำได้เลยนะคุณทำได้เลยนะคุณทำงานนี้ได้เลยนะ แค่ว่า เรื่องราวรถผมคงไม่ต้องสอนนะแต่เรื่องของการขัดน่ะไม่ยากครับเริ่มที่ตัวนี้ก่อน ง่ายมากๆถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวคลิปต่อไปมีวิธีการใช้งานให้ดูอีกนะครับโอเค อืม วันนี้คงไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะมากมายต้องขอขอบคุณนะฮะหลายๆคนที่ให้ความสนใจนะครับกับคลิปของมิกกี้นะครับเสกรถสวยนะครับกว่าจะมาเป็นช่างขัดนะครับอายุน้อยร้อยรอยนะครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่คอยติดตามรับชมรับฟังกันมานะตอนนี้นะครับวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ